ดิวอริสราเนี่ยไปหาเราถึงสนามบอลเลยชี้แจงหน่อยดีไหมว่าเป็นยังไง
เป็นยังไง
จริงๆแล้วเนี่ยเคยเจอกันที่สนามบอลครับแต่ คือผมเจอกับพี่กุ๊บกิ๊บด้วยอะไรเงี้ยผมก็ไปเตะบอลที่อารีนาเทนครับตรงนั้นมันก็คงจะเป็นที่ที่คนมากินข้าวกันเยอะอยู่แล้วครับก็น่าจะไปเจอกันก็
อืม เห็นเขาบอกว่ามีซับมงซับเหงื่อให้กันด้วยอะไรอย่างนี้
โอ้ยถ้ามีซับเหงื่อก็ดีนะฮะ <laughs> นี่ซับเองอยู่เลยครับผม
เออจริง
จริงๆสนิทกับดิวมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็มิงไม่ได้ไม่ได้สนิทครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอกับพี่กุ๊บกิ๊บครับวันนั้นก็ไปเจอพี่กุ๊บกิ๊บแล้วเจอดิวแล้วก็เจอเพื่อนพี่กุ๊บกิ๊บด้วยครับผม
เคยคุยกันไหมคะ
ก็เจอก็ทักครับก็ทักเพราะว่าอยู่กับพี่กุ๊บกิ๊บฮะ
มีข่าวเมาส์มาแบบนี้มันจะมีช็อตที่แบบว่าเอ้ยใกล้ชิดกันหรือเปล่าคนเลยเพ่งเล็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมี
ก็ทักเป็นมารยาท อันนี้ผมไม่ทราบคนอยู่คนละตะข่ายครับผมอยู่ในตะข่ายเขาอยู่นอกตะข่ายครับ
อืม
หลังจากนั้นได้มีการเจอหรือว่าพบคุยกันอีกไหมครับ
อืม
ก็เจอบ้างครับผมแต่ก็ไม่ได้เจอกันแบบส่วนตัวส่วนตัวอะไรไม่ใช่ครับผม
อืม กลัวคนจะมองไว้ว่าเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
หลายคน
อุ้ยไม่ครับไม่ครับก็ เออไม่ได้เป็นแฟนครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักแบบสนิทอะไรขนาดนั้น
หลายคนก็จะมอง
หลายคนจับตามองว่าแบบพอ
มี
เพราะ
เขาก็โสดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็โสด
เออ
อ๋อ
แล้ว
อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับผม
หลายคนก็มองว่าเหมือนกับเราเข้ามาแทนที่หลังจากที่เขาอะเลิกกับทางฝ่ายกอล์ฟแล้วอะไรอย่างนี้
อันนี้ไม่ไม่รู้ครับยังไม่มีอะไรครับผม
เออมันจะพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมคะเคน
พัฒนาไหมก็
โอกาสอะไรเงี้ย
เดี๋ยวรอรู้จักกันมากกว่านี้ก่อนนะฮะตอนนี้ก็ยังยังยังไม่รู้อะไรครับก็ยังเหมือน
เออ
ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้แบบรู้จักอะไร
เออ
มีพินมีเบอร์อะไรกันไหมครับ
อะไรนะฮะ
เป็นเพื่อนกันได้ไหม
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันได้อยู่แล้วครับเป็นเพื่อนกันได้กับทุกคนอยู่แล้วครับ
มีพินหรือว่ามีเบอร์อะไรเขาไหมครับส่วนตัวอะไรเงี้ย
อะไรนะฮะ
ก็ยังไม่ถึงสนิทกันขนาด
ยังครับยังครับ
เคนครับมีพินหรือว่ามีเบอร์อะไรเขาไหมครับ
ยังครับยังครับ
แต่ว่าติดเอ่อรู้จักกันคุยกันปกติ
ก็เจอกันมากกว่าฮะเป็นการบังเอิญเจอกันมากกว่า
เท่าเท่าที่ได้คุยกันเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะดิวเขายังไงบ้างถูกใจตรงสเปคเราไหมเคน
อันนี้ผมไม่รู้ฮะ ไม่ได้ไปถามเขานะครับว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างไหมไหม
คือคุยคุยกันในระดับไหนคะเคนหรือว่าแค่แบบ
แค่เจอครับเจอครับเจอเจอ
เออ
แล้วดิวน่ารักไหมเคน
อะไรนะฮะ
ดิวน่ารักตรงสเปคเคนไหม
ก็น่ารักจะตอบเขาไม่น่ารักก็ยังไงอยู่
เออ
หลังจากนี้จะมีการไปคุยกันไหมคะหลังจากที่มีข่าว
เออ
ถ้าเจอถ้าเจอครับถ้าเจอถ้าเจอ
อืมได้มี
ต่อไปนี้
ได้มีการคุยผ่านกุ๊บกิ๊บอะไรอย่างงี้กันบ้างไหมคะหลังจากที่
ยังครับพี่กุ๊บกิ๊บเขาไม่มีเวลามากครับก็ไม่ได้เจอพี่กุ๊บกิ๊บด้วยครับ
อืม อืมนอกจากเรื่องนี้แล้วเขาก็ว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือที่ว่าเหมือนกับว่าเคนแบบพอ
เคน
เริ่มจะมีชื่อเสียงเนี่ยก็เลือกที่จะรับงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงานเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนรับเองครับก็เป็นทางผู้ใหญ่ที่เป็นคนรับงานครับผม
อืม เห็นอย่างว่า
แล้วแล้วแต่ทางผู้ใหญ่เลยครับ
งานเมื่อวานก็แบบเคนก็แบบไม่ได้หยุดให้นักข่าวสัมภา ษณ์อะไรอย่างเงี้ย
งานเมื่อวาน
คนมองว่าแบบเอ๊ะชิ่งสื่อหนีสื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
งานแฟชั่นโชว์เมื่อวานนะคะ
อ๋องานแฟชั่นโชว์เมื่อวานก็ผมไม่รู้ว่าเขาเอานะครับก็
อืม
มีคนที่ทีมงานบอกว่าเขาไม่ไม่สัมภาษณ์อะไรเงี้ย
อ๋อ
อาจจะก็เลยนึกว่าอาจจะมาสัมภาษณ์วันนี้เพราะว่าวันนี้ก็มีงานเหมือนกันครับ
อืมคิดว่าเรื่องต่างๆไม่ว่ากระแสเรื่องของดิวกับข่าวเนี่ยมีผลต่อเราไหม
ก็ไม่มีอะไรครับก็มันเหมือนก็เป็นข่าวปกติครับไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
อืม
อืม
มีข่าวทุกวันเครียดบ้างไหมคะเคน
เออ
ออกงานไหนก็เจอแต่
เจอ
เจอมีแต่
ข่าว
เออ
ข่าวอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ย
ก็แรกๆเครียดครับแรกๆเครียดมากแบบว่า จริงๆแล้วเนี่ยอยากอยากจะแบบเอ้ยวันนี้ไม่อยากไม่ทำงานได้ไหมอะไรเงี้ยอยากออกข่าว
เออเออ
เออ
ก็พอหลังๆเนี่ยก็แบบเริ่มเข้าใจว่าแบบทำงานตรงนี้ก็ต้องต้องมีข่าวครับ
อืม
ก็ก็รับกับมันแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ครับ
ผู้ใหญ่ให้ระวังตัวเรื่องข่าวเยอะไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็เขาให้เราใช้ชีวิตตัวเองปกติครับถ้ามีข่าวเขาจะผมก็จะไปปรึกษาเขาบ้างว่าควรแบบทำยังไงดีอะไรเงี้ย
อืม
อืมแบบนี้พอมันมีข่าวทุกวันแบบเนี้ยค่ะแล้วก็แบบเรื่องราวก็อาจแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรามีวางตัวอะไรเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ยังครับ
เวลาจะไปไหนมาไหนกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ยัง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 เหมือนเดิมอยู่ครับยังใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมอยู่ครับไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป
เคนเคนคะช่วงปีใหม่มีคนเห็นว่าเราไปเที่ยวผับที่เชียงใหม่ไปถึงเปล่า
อืม
ปีใหม่ใช่ไหมครับเอาไปครับ
แล้วก็บอกว่าไปไปกับคุณนกรคุณเอกเอกนกรที่เป็นเจ้าของผับที่
ไปกิน อันนี้ไม่ได้เจอเลยครับไม่ได้เจอไม่ได้เจอกับพี่เขาเลยแล้วก็ไม่เคยคุยกันด้วยครับผม
รู้จักเป็นการส่วนตัวไหม
ไม่รู้จักครับไม่ไม่เคยคุยแล้วยังไม่เคยเจอกันเลยครับผม
นอกจากนี้บอกว่าตอนไปเที่ยวนี่ก็ในกลุ่มก็มีแต่แบบ เก้งเก้งเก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 อะไร
อ๋อก็ เป็นพวกเพื่อนเพื่อนพี่เอด้วยครับเป็นเป็นพี่ที่รู้จักที่เชียงใหม่ครับผม
กลัวคนมองเหมารวมไหมว่าเราจะเป็นแบบหนึ่งในกลุ่มนั้นด้วย
เออ
ไม่ครับเพราะว่าผมไปเนี่ยผมไปแบบว่าปีใหม่ผมก็อยากอยากที่จะแบบผ่อนคลายคลายเครียดบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกับพวกพี่ๆเขาซึ่งเป็นพี่ที่ดูแลเราอยู่ที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรเรื่องที่มันแบบเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับผม
มีข่าวมา
มาว่าออกออกจะหนุ่มหนีท่าทาง
ก็งงก็งิงคงไม่มั้งครับคงไม่ถ้าคนที่รู้จักก็คงผมคงไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ
มันทำให้คนกลัวภาพมันคนตอกย้ำอะไรเงี้ยให้เราเป็นภาพเป็นเชิงชาวสีม่วงอะไรเงี้ยตรงนี้เราเครียดไหมครับ
ก็ไม่ได้เครียดครับเพราะว่าโดยปกติชีวิตประจำวันเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรที่มันไปทางนั้นอยู่แล้วฮะก็ปกติก็ก็เตะบอลเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าคนที่รู้จักจริงๆเนี่ยก็จะรู้ครับผม
อืมยังรักและชื่นชอบผู้หญิงอยู่เหมือนเดิมไม่มีแบบ
ครับยังยังรักและผู้หญิงมากครับ
เป็นแน่นอน <laughs> แสดงว่าตอนนี้ไขว่คว้าอยู่เลยเคน
กำลังไขไขว่คว้าอยู่ฮะ
ตอนนี้เรามีพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์บอกได้ปะ ฮะอ๋อให้ให้พี่ๆรอดูให้พี่รอดูอาจจะเป็นเดือนหน้าอะไรเงี้ย
แต่เห็นเขาบอกว่าปีนี้เออเคนจะเป็นคนที่กวาดพรีเซนเตอร์แทนณเดชน์อะไรเงี้ยเออเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์แทนณเดชน์เลยเออ
สาธุ <laughs> ถ้าถ้ากวาดแทนได้หมดนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมครับ
อืม
ก็อยากอยากก็อยากครับทุกคนก็อยากผมก็อยากเหมือนกัน
ที่สุดเรื่องใหม่จริงๆแล้ว
ไม่มีจะไม่มีการเกาเหลากันนะเดชแบบแย่งพรีเซนเตอร์กันแย่งงแย่งงานกันใช่ไหมคะเพราะเขาก็เหมือนเป็นเจ้าพ่อทุกทุกภาคจะทุกสินค้าแล้วอะไร
โอ้ยไม่ครับก็ณเดชน์ก็แบ่งๆให้ผมบ้างก็ดี